สวัสดีครับมาพบกับรายการพญายักษ์ Today อีกครั้งนะครับวันนี้ก็มาสายสักนิดหนึ่งขออภัยด้วยแล้วกันนะครับว่ากันเลยนะครับในช่วงนี้ดาวราหูครับเสวยฤกษ์ไม่ดีอยู่ในราศีเมษนะครับมาดูกันนะครับว่า4ลัคนาราศีนี้จะใจอ่อนจะขี้สงสารเป็นพิเศษเพราะนั้น4ลัคนาราศีนี้ระวังไปช่วยคนอื่นจนตัวเองลำบากครับลัคนาราศีแรกเลยครับลัคนาราศีตุลครับโดนดาวราหูครับเล็งลักนะครับทำให้ท่านนั้นหลงผิดไปสงสารไปช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองลำบากเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าลัคนาราศีตุลเอาตัวเองไม่รอดนะครับอย่ายื่นมือไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับให้ตัวเองสบายก่อนหรือว่าถ้าช่วยได้ก็เอาแค่ซอฟๆเบาๆนะครับอย่าถึงขนาดที่ต้องไปยืมเงินหรือไปค้ำประกันให้กับคนอื่นนะครับต่อมาครับลัคนาราศีเมถุนครับลัคนาราศีเมถุนนั้นดาวประจำตัวก็อยู่ในภพวินาศก็ค่อนข้างจะขาดความมั่นใจในตัวเองครับดาวราหูที่โยกหลังก็ทำให้ใจอ่อนขี้สงสารอย่างที่อาจารย์ยักษ์ได้พูดในข้างต้นนะครับเพราะนั้นในช่วงนี้ก็จะอะไรครับมีคนมาขอความช่วยเหลือคนลัคนาราศีเมถุนเยอะเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนลัคนาราศีเมถุนในช่วงนี้จะแพ้คนอายุมากกว่าครับระวังคนอายุมากกว่าเช่นคนแก่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคยนับถือมาขอความช่วยเหลือแล้วนะครับสร้างปัญหาให้กับเราก็เอาเป็นว่าช่วยได้ก็ช่วยนะครับถ้าช่วยไม่ได้ก็อย่าไปนะครับทำให้ตัวเองลำบากครับต้องระวังครับเอาแค่พอดีพอดีซอฟๆแล้วกันนะครับ ต่อมาครับลัคนาที่จะโดนนะครับ ดาวราหูทำร้ายเลยก็คือลัคนาราศีกุมครับลัคนาราศีกุมดาวราหูเป็นดาวประจำตัวเลยครับพอดาวราหูนะครับโยกหน้ามันก็เลยทำให้ช่วงนี้คนลัคนาราศีกุมครับต้องพบปะกับผู้คนมากมายเจอคนนั้นเจอคนนี้และการเจอผู้คนมากมายนี้ทำให้นะครับในช่วงดังกล่าวก็จะมีคนเลยครับเข้ามาพบปะติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือครับและแน่นอนครับคนลัคนาราศีกุมเป็นคนใจดีอยู่แล้วเวลาช่วยช่วยสุดเวลาทำทำสุดเรียกว่าคนลัคนาราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่นะครับมีนิสัยเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็หมกมุ่นพอสมควรนะครับหมกมุ่นแล้วก็มุ่งมั่นด้วยทีนี้พอดาวราหูไปอยู่ในมุมนี้มันก็เลยทำให้เลยครับไปช่วยเหลือจนตัวเองลำบากเงินทองก็ไปช่วยเขานะครับช่วยเขาทั้งร่างกายจิตใจเรียกว่าช่วยจนแทบจะนะครับเป็นลูกจ้างเขาเลยก็อยากให้มองตัวเองนิดนึงนะครับถ้าคิดว่าอุตส่าห์รับปากไปแล้วแต่คำว่ารับปากมันไม่จำเป็นจะต้องช่วยจนตัวเองลำบากเพราะนั้นต้องระวังนะครับสำหรับคนลัคนา ราศีกุมนะครับอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยอย่างที่อาจารย์ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นครับ ต่อมาลัคนาราศีสุดท้ายครับลัคนาราศีพฤษภครับลัคนาราศีพฤษภดาวราหูอยู่ในเรือนภพวินาศมันทำให้คนลัคนาราศีพฤษภนั้นค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองเอาแต่ใจตัวเองและก็เหมือนเดิมครับชอบไปช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองลำบากเนื่องจากช่วงนี้ครับคนลัคนาราศีพฤษภเป็นช่วงที่หาเงินง่ายมีรายได้เข้ามาค่อนข้างดีทำให้มีคนเข้ามาหาติดต่อขอความช่วยเหลือค่อนข้างเยอะแล้วก็ช่วงนี้คนลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างใจบุญครับข้อดีคือช่วงนี้ยิ่งทำบุญเท่าไหร่ก็ยิ่งมีรายได้เข้ามาเท่านั้นยิ่งทำบุญเท่าไหร่ก็ยิ่งเนื้อหอมมีคนเมตตามากเท่านั้นแต่ในคนเมตตานะครับในคนที่มาติดต่อก็จะมีส่วนหนึ่งครับเข้ามาขอให้ลัคนาราศีพฤษภนั้นช่วยเหลือในเรื่องเงินทองนะครับเรื่องการงานหรือว่าช่วยฝากนะครับเข้างานให้อะไรต่างๆเพราะนั้นนะครับก็นะครับช่วยแต่พอประมาณครับอย่าไปช่วยเหลือจนเงินทองที่ได้มานั้นหมดไปกับการช่วยเหลือคนอื่นจนไม่มีเงินเหลือกินข้าวอะไรลักษณะนั้นเพราะนั้นสี่ลัคนาราศีนี้ต้องระวังนะครับไปช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองลำบากครับฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามด้วยแล้วกันครับสวัสดีครับ